สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องทศนิยมค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือ การเรียงลำดับทศนิยมค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเขียนเปรียบเทียบและเรียงลำดับทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งจากสถานการณ์ต่างๆได้ การเรียงลำดับทศนิยม ใช้วิธีการเดียวกันกับการเปรียบเทียบจำนวนนับ โดยเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อน ถ้าพบว่าเท่ากัน ให้เปรียบเทียบจำนวนหลังจุดทศนิยมในหลักเดียวกัน โดยเริ่มจากหลักส่วน 10 ถ้าจำนวนในหลักส่วน 10 เท่ากัน ให้เปรียบเทียบจำนวนในหลักส่วนร้อย หลักส่วนพัน ตามลำดับ จำนวนที่มีค่าของเลขโดดมากกว่า จำนวนนั้นจะมากกว่าค่ะ ตัวอย่างที่ 1 พิจารณาการเรียงลำดับความสูงต่อไปนี้ เบน 1.41 หยก 1.34 ชาย 1.4 ตัวเลขจำนวนนับในหลักแรกก็คือเลข 1 ใช่ไหมคะ เท่ากันหมดเลย ทีนี้เรามาดูตัวเลขในหลักส่วน 10 ตัวเลขในหลักส่วน 10 มีเลข 4 เลข 3 เลข 4 สรุปได้ว่าหยกเตี้ยที่สุดค่ะ ต่อไปตัวเลขในหลักส่วนร้อย ของเบนเป็นเลข 1 ของชายสามารถเราเติมเลข 0 ได้ เบนสูงที่สุด ถ้าเรียงลำดับจากมากไปน้อย จะได้ดังนี้ค่ะ เบน ชาย และหยก ถ้าเรียงลำดับจากน้อยไปมาก จะได้ดังนี้ค่ะ หยก ชาย และเบนค่ะ ตัวอย่างที่ 2 เรียงลำดับจากน้อยไปมาก วิธีคิด 8.596 8.96 และ 8.9 ดูตัวเลขโดดจำนวนนับ จำนวนแรกก็คือเลข 8 ต่อไปตัวเลขในหลักส่วน 10 มีเลข 5 เลข 9 เลข 9 ดังนั้นจำนวนแรกคือน้อยที่สุด ต่อไปตัวเลขในหลักส่วนร้อย เป็นเลข 6 แล้วก็เลข 0 แสดงว่าจำนวนที่ 2 มากที่สุด และจำนวนสุดท้ายคือ มากเป็นอันดับที่ 2 ถ้าเรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ดังนี้ 8.596 8.9 และ 8.96 สามารถเติมคำตอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่ 3 เรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะ วิธีคิด จำนวนนับก็คือ 210 เท่ากันหมดเลยนะคะ เรามาดูตัวเลขในหลักส่วน 10 ตัวเลขที่แปลกออกไปก็คือจำนวนที่ 3 เป็นเลข 0 นั่นเองค่ะ สรุปได้ว่าจำนวนที่ 3 น้อยเป็นอันดับที่ 4 คือน้อยที่สุด เราไปเติมคำตอบได้เลยนะคะ ต่อไปตัวเลขในหลักส่วนร้อย ตรงนี้สามารถเติมเลข 0 ได้ค่ะ จำนวนที่มากที่สุด ก็คือจำนวนสุดท้ายนำไปเติมเป็นคำตอบได้เลยค่ะ 210.71 ต่อไปตัวเลขในหลักส่วนพัน จำนวนแรกเราสามารถเติมเลข 0 ตรงนี้ได้เลยนะคะ สรุปได้ว่า จำนวนที่ 2 มากเป็นอันดับที่ 2 สามารถไปเติมคำตอบได้ค่ะ คือ 210.701 และสุดท้ายจำนวนแรกมากเป็นอันดับที่ 3 คือ 210.7 นั่นเองค่ะ ถ้าเรียงจากมากไปน้อยได้ดังนี้ค่ะ 210.71 210.701 210.7 และ 210.017 ค่ะ นักเรียนคะ ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ อย่าลืมเข้าไปทำแบบฝึกหัดในแอปพลิเคชัน นนแมทนะคะ สวัสดีค่ะ